สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสที่ 9 มิถุนายนนะฮะ 2565 เวลาตอนนี้ก็ 14:26 น.โดยประมาณนะครับมาพบกับการวิเคราะห์และสรุปลักษณะอากาศประจำวันจากผู้อำนวยการกองพัฒนาอุตุนิยมวิทยานะครับกรมอุตุ อันวันนี้ก็ให้บริการอยู่ที่ชั้น 8 อาคาร 50 ปีอุตุนิยมวิทยานะครับ วันนี้ก็มาให้บริการ ด้วยความคึกคักนะฮะเพราะอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีคนมาดูงานนะเมื่อเช้านี้ก็ ไปรับเหมือนกับว่าไปประชุมเพื่อจะคัดเลือกนักวิเทศสัมพันธ์นะฮะวันนี้ก็งานเยอะนะครับ ในช่วงบ่ายก็จะมีต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองก็คือสถานทูตฝรั่งเศสนะฮะจะจัดงานเกี่ยวกับ Business France โดยเฉพาะเอาเทคโนโลยีของ ทางด้านฝรั่งเศสนะฮะก็คือเป็นพวกอุตุนิยมวิทยามา แล้วก็วันนี้ก็มาพูดคุยว่าอยากให้เราไปใช้ของเขาบ้างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ซื้อของอเมริกาของยุโรปซึ่งมักจะเป็นของอังกฤษหรือว่า เป็นค่ายที่พูดภาษาอังกฤษนะครับแต่ฝรั่งเศสก็มีภาษาฝรั่งเศส ซึ่งที่ผมเคยศึกษาของฝรั่งเศสมาเนี่ยก็จะเก่งทางด้านดาวเทียม Remote Sensing นะครับคนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนที่ มีหัววางแผนหัวเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งอะไรแบบเนี้ยที่พอจะรู้มานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เขาก็จะมาเล่าให้ฟังที่ชั้น 2 มีห้องประชุมบุษราคัมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรีบจบรายการเพราะว่านัดไว้ตอนบ่าย 3:30หรือ 15:30 น.นะฮะน่าจะมาก่อนเวลานะครับ ส่วนใหญ่เขาจะมาตรงเวลากันอยู่แล้วพวกนักธุรกิจนะครับ ก็เราก็คงไปฟังเขาเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อะไรที่ดีก็จะดึงเข้ามานะครับ นะก็อุตุของฝรั่งเศสเราเรียก Météo France นะครับ นะซึ่งเราก็หวังนะเพราะว่า Météo France เขาก็จะเก่ง อากาศด้านยุโรปอะไรพวกนี้นะฮะมีการพยากรณ์ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำ ในภูมิภาคบ้านเขานะครับ คือประเทศที่ไม่มีอาณานิคมย่านบ้านเรามากนักเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ด้านการพยากรณ์นะฮะ แต่ฝรั่งเศสถ้าเราดูในอดีตเนี่ยก็เคยมายึดเมืองขึ้นก็คือประเทศทางลาวกัมพูชาอะไรเงี้ยนะฮะเพราะประเทศทางด้านนี้เขาก็จะพูดภาษา พวกนี้ได้ภาษาฝรั่งเศสเราพูดไม่ได้เลยนะครับ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยแต่คนไทยก็จะรักภาษาไทยนะครับยังไงก็อนุรักษ์กันไว้นะครับแต่ก็ต้องฝึกแบบจะได้ปฏิสัมพันธ์สื่อสารกับเขารู้เรื่องนะครับโดยการถ่ายทอด ความรู้องค์ความรู้ด้านเตือนภัยหรือว่าด้านป้องกันภัยทางด้านอุตุนิยมวิทยานะครับทางด้านธรรมชาติเนี่ย ถ้าภาษาเราดีเนี่ยการหาตำรับตำราในการเอามาประยุกต์ใช้มันก็จะทำได้ง่ายนะเราจะมานั่งเริ่มต้นหนึ่งใหม่เนี่ยมันก็ใช่ที่ส่วนใหญ่ปัจจุบันก็จะต้อง เอามาประยุกต์ต่อยอดนะฮะเอาความรู้จากอีกซีกโลกหนึ่งมาประยุกต์ใช้ตรงกันไม่ได้เพราะมันคนละที่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับตอนนี้ใน YouTube ก็เข้ามาประมาณสัก111 112นะครับ มีคนแจ้งการรับฟังว่าภาพเสียงชัดเจนขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ในตัว YouTube ในตัว เรียกอะไรอะ Facebook ในแฟนเพจต่างๆก็231คนแล้วนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับ เพราะว่าเบียร์มีงานนะฮะเข้าคิวแต่ไม่อยากให้ทุกคนรอนะฮะ มาเริ่มด้วยภาพแรกภาพนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเวลา 14:10 น.เราจะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆปกคลุมประเทศเราเป็นเมฆชั้นกลางนะถ้าเราดูภาพนี้ก็จะชัดขึ้นนะเป็นสีม่วงๆนะครับเป็นเมฆชั้นต่ำชั้นกลางจากลมที่พัดปกคลุมแต่ก็แรงไม่ได้พอเพียงที่จะทำให้เกิดฝนหนักแต่มีฝนปรอยๆเมฆครึ้มๆอย่างที่เราบอกไว้ล่วงหน้านะครับนะถ้าใครติดตามทุกวันจะเห็นว่าเราได้อธิบายไว้ในช่วงบ่ายของในแต่ละวันก็เป็นช่วงสะสมความชื้น พอบ่ายแก่ๆก็คือตั้งแต่ 16 นาฬิกาจนถึงทุ่มหนึ่งก็จะเริ่มมาเป็นฝนที่มากขึ้นนะครับจากช่วงเวลาที่มีการสะสมความชื้น ได้เยอะพอสมควรหรือพอที่จะสร้างเป็นเมฆฝนได้นั่นเองนะฮะ เราก็มาดูภาพนี้เป็นภาพเมฆดาวเทียมซ้อนทับด้วยแผนที่อากาศผิวพื้นจะเห็นมีเขียวๆนะครับเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้พัดขนานกับเส้นสีแดง ซึ่งเส้นสีแดงตรงประเทศไทยก็จะเป็น แนวของตัวความกดอากาศหนักต่ำนะฮะที่พัดผ่านลมก็จะพัดติดภูเขาตะนาวศรีกับถนนธงชัยด้านบนเราก็จะได้รับความชื้นแต่พอเหมาะพอสมนะครับไม่ได้เยอะจนน้ำท่วมนะบางพื้นที่อย่างต่างประเทศนี่ตกหนักจนเอาไม่อยู่เลยนะของบ้านเรานี่มีตัวภูเขาเป็นตัวกรองความชื้นทำให้ความชื้นไม่มากจนเกินไปนั่นเองนะครับ ต่อไปมาเริ่มดูพารามิเตอร์ทางอุตุเริ่มจากความกดอากาศก่อนก็จะเห็นว่าลักษณะของร่องความกดอากาศต่ำชัดเจนแล้วนะฮะอยู่ในเมียนมา อยู่ในอินเดียบังคลาเทศเมียนมา อยู่ในลาวอยู่ในเวียดนามที่เราเห็นในตัวปลายๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเส้นสีขาวๆคือเส้นความกดเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็มี พัดเฉียงๆนะฮะหรือว่าพัดผ่านแบบเฉียงๆถ้าเรามาดูภาพลมหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่คือลมระดับล่างๆคือ925หรือว่า750เมตรนะฮะก็จะพัดผ่านแบบเป็นตะวันตกเฉียงใต้ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือแบบนี้นะฮะ ลมก็จะพัดแบบแรงอยู่ในทะเลเพราะทะเลไม่มีอะไรขวางกั้นนะบนแผ่นดินมีภูเขามีต้นไม้ก็ทำให้มีความเร็วลมที่ต่ำกว่าในทะเลนะฮะลมพัดเข้ามาเจอต้นไม้ภูเขาอะไรเงี้ยนะครับมันตัวกีดขวางก็เลยเป็นตัวกรองหรือชะลอหรือว่าทำให้กระแสลมที่พัดอยู่ในทะเลเนี่ยมีความแรงมากกว่าบนบกซึ่งมีสิ่งกีดขวางมากกว่านั่นเองนะครับ ต่อมามาดูลมระดับฐานเมฆก็คือ 850 เฮกโตปาสคาลหรือ 1,500 เมตร ก็จะเห็นว่าลมในทะเลก็มากกว่านะฮะ แต่บนบกก็เริ่มแรงขึ้นเพราะว่ามันอยู่สูงขึ้นมาพ้นอิทธิพลของเขาบังไปบ้างก็มีสีออกส้มๆก็เริ่มจะมีเมฆชั้นกลางมากขึ้นเพราะเมฆชั้นกลางเกิดจากลมเสียดสีในเนื้ออากาศหรือเนื้อลมมีความชื้นก็จะกลั่นตัวควบแน่นก่อให้เกิดเมฆและฝนนะครับ ส่วนลมระดับ 500 เฮกโตปาสคาลหรือ 5,500 เมตร ก็จะเห็นเป็นลมที่พัดมาแล้วก็มีการพัดแบบตามเข็มนาฬิกาก็ทำให้อากาศจมตัว ดังนั้นฝนก็จะอยู่ทางประเทศเมียนมาอยู่ประเทศไทยตอนภาคเหนือหรือว่าอีสานบนหรือว่าลาวด้านล่างเราจะไม่มีฝนเพราะอากาศที่หมุนแบบตามเข็มนาฬิกาจะกดเอาไว้ทำให้เกิดฝนไม่ได้หรือได้น้อยนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นลมระดับบรรยากาศชั้นกลางทีนี้มาดูการยกตัวหรือจมตัวของอากาศเราใช้ค่า relative ซึ่งดูง่ายๆฮะดูค่าบวกสีเข้มๆค่าลบก็คือสีออกเขียวๆเหลืองๆฟ้าๆนี่คือค่าลบอากาศจะจมตัวซึ่งก็จริงตรงนี้นะฮะจะอากาศจะจมตัวตรงภาคกลางลงมาตรงนี้นะครับเมื่อเราให้เคลื่อนที่ก็จะเป็นแบบนี้ ฝนก็จะเกิดเยอะทั้งภาคเหนือภาคอีสานส่วนภาคกลางภาคตะวันออกลงมาตรงนี้ก็จะเป็นรูโบตรงนี้นะฮะเป็นค่าเนกาทีฟค่าลบเป็นอากาศจมตัวก็จะมีเมฆบ้างแต่น้อยเมฆอาจจะเกิดและเคลื่อนที่อะไรเงี้ยนะครับ เกิดมาจากระบบของลมที่ขวางหรือว่ากดทับลงมาทำให้การงอกของเมฆหรือว่าการสร้างเมฆฝนทำไม่ได้ นะครับ ต่อมาจากลักษณะของตัวแผนที่ตรงนี้เสร็จแล้วไปดูเรื่องคลื่นลมเริ่มจากลมที่พัดปกคลุมนะครับ จะเห็นว่าลมที่พัดปกคลุมเป็นลมระดับ10เมตรจากวันนี้วันที่9จนถึงวันที่13 4วัน96ชั่วโมง สิ่งที่เราเห็นก็คือลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยก็เป็นลมแบบเบาๆเป็นลมพัดปานกลางนะฮะสีเขียวสีเหลือง แล้วฟ้าๆนี่ลมอ่อนมากเลยนะฮะดังนั้นเมื่อเราไปกดในเรื่องของความสูงคลื่นนะฮะก็คือภาพนี้ สิ่งที่เราเห็นก็คือลักษณะของคลื่นที่เห็นก็เป็นทะเลมีคลื่นต่ำนะครับเป็นสีน้ำเงินก็คือ50เซนทะเลเรียบนะฮะสีเทาก็30เซนก็เรียบเหมือนกัน ด้านรับลมก็คือภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีคลื่นประมาณสัก75เซนเต็มที่ก็เมตรนิดๆนะฮะไม่มากนักนะฮะเพราะลมพัดแน่ทิศแต่ว่าพัดไม่แรงนะส่วนอ่าวไทยมีด้ามขวานบางก็ทำให้ทะเลเรียบเป็นส่วนใหญ่แต่ด้านรับลมมรสุมคือภาคตะวันออกก็มีคลื่นเล็กน้อยบางทีก็เรียบบางทีก็เล็กน้อยแต่ว่าไม่ถึงกับคลื่นใหญ่เพราะลมที่พัดไม่ได้พัดแรงปกคลุมที่ระดับผิวพื้นนานเกินไปนั่นเองนะครับไม่ได้นานเลยพัดแป๊บแป๊บเปลี่ยนทิศแป๊บแป๊บหรือว่าพัดแป๊บแป๊บความเร็วลมก็เปลี่ยนในทางที่ไม่ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อมามาดูข้อมูล ที่เป็นพยากรณ์10วันข้างหน้านะฮะซ้ายมือเป็นลมระดับ500เฮกโตปาสคาลหรือ 5,500 เมตรภาพนี้นะฮะ ขวามือก็เป็นฝนใน6ชั่วโมงฝนรวมนะครับสีอ่อนๆคือเป็นถ้าเรามองเป็นเมฆ ชั้นกลางฝนละอองได้เลยนะฮะแต่ถ้าเป็นสีเข้มขึ้นมา 2-4 เป็นฝนเล็กน้อยน้ำเงิน 4-10 เป็นฝนปานกลางและสีม่วงก็คือฝนหนักนะครับซึ่งเราเห็นตั้งแต่วันนี้วันที่9วันพฤหัสนะฮะในช่วงบ่ายก็จะมีฝนทางภาคเหนือแล้วก็ กัมพูชาหรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางมีหนักบางแห่งตรงภาคเหนือตอนล่างนะครับแล้วก็ในลาวก็จะมีฝนเล็กหน่อยนะครับเป็นฝนละอองส่วนด้านล่างก็ไม่มีฝนด้านล่างเพราะว่าลมที่พัดเนี่ยตามเข็มนาฬิกากดเอาไว้ ทำให้ประเทศไทยตอนกลางค่อนไปทางตอนล่างนี่ก็ไม่มีฝนเพราะว่าอากาศถูกกดเอาไว้จากลมระดับ500ที่พัดในทิศทางตามเข็มนาฬิกานะครับ ตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งก็อาจจะมีฝนบ้างในภาคเหนือนะฮะภาคกลางตอนบนภาคใต้เพราะว่ามีการคลายความร้อนแล้วก็อัตราการลอยตัวชนะลักษณะการกดจากด้านบนนะไม่ใช่ว่ามันจะกดแล้วมันจะได้ผลหมดแต่ถ้ามีอัตราการลอยตัวมีความชื้นสูงๆก็มีฝนแต่ว่าตกประเดี๋ยวประดาวนะฮะจะหายไปแล้วนะครับ ต่อมาในช่วงตีหนึ่งของวันที่10ก็มีฝนในภาคใต้โดยเฉพาะด้านรับลมนะนอกนั้นก็จะไม่มีฝนหรือมีน้อยมากแต่ว่าในภาคเหนือตอนบนที่ติดกับประเทศลาวหรือเมียนมาก็จะมีฝนดีนะครับเพราะเป็นพื้นที่ที่มีลักษณะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดเข้ามาเป็นระยะระยะนั่นเองนะครับ อันนี้วันที่10ตอน7โมงเช้าก็มีฝนตามชายฝั่งของภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยแล้วก็ภาคตะวันออกแล้วก็ชายฝั่งของเมียนมามีอยู่แล้วเพราะเป็นด้านรับลมมรสุมนะครับวันที่10ตอนบ่ายก็ฝนน้อยนะครับวันที่10ตอนประมาณทุ่มหนึ่งก็มีฝนทางด้านรับลมคือชายฝั่งของเมียนมาภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแล้วก็ชายฝั่งของกัมพูชาชายฝั่งของภาคตะวันออกแต่ว่าก็ไม่ได้มากนะฮะเป็นเมฆชั้นกลางสามารถท่องเที่ยวทะเลได้ส่วนภาคกลางด้านตะวันตกแล้วก็ภาคเหนือเนี่ยเป็นฝนปานกลางมีหนักเป็นบางแห่งมีสีม่วงนะครับ ต่อมาวันที่11ตอนตีหนึ่งก็มีฝนในตะเข็บไทยลาวซึ่งมาจากแนวลมพัดสอบแล้วก็อ่าวไทยมีฝนเล็กน้อยส่วนใหญ่เป็นฝนเล็กน้อยมากกว่าฝนปานกลางนะครับ ต่อมาวันเสาร์ที่11ตอน7โมงเช้าก็มีฝนตามแนวชายฝั่งของเมียนมาแล้วก็ภาคใต้บ้านเราเนื่องจากว่าลมมรสุมที่ปะทะเป็นลมระดับล่างนะครับอ่าวไทย ชายฝั่งของกัมพูชานอกนั้นก็จะมีฝนน้อยนะครับต่อมาวันที่11วันเสาร์ในช่วงบ่ายก็จะมีฝนในภาคเหนือนิดๆนะฮะแล้วก็มีฝนตรงชายฝั่งของกัมพูชานะครับ ส่วนวันที่11ตอนทุ่มหนึ่งของวันเสาร์ก็จะมีฝนในภาคเหนือดีเลย แล้วก็ภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคใต้แล้วก็ในกัมพูชานะภาคตะวันออกมีเล็กน้อยนะครับ ต่อมาตีหนึ่งวันที่12ลมมรสุมก็พัดแรงนะฮะตรงจากขนาดกับ geostrophic wind หรือเส้น ของความกดอากาศต่ำนะฮะก็ทำให้เกิดฝนตรงหัวเกาะสุมาตราแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยแล้วก็ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งกัมพูชาด้วยจะมีฝนปานกลางนะครับ ต่อมาวันที่12วันอาทิตย์ในช่วงเช้าก็ไม่ค่อยมีฝนนะฮะลมอาจจะทำให้เกิดฝนหน้าเขาแถวภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วก็ตรงปลายแหลมยวนบ้างนะครับต่อมาวันอาทิตย์ที่12มิถุนายนนะครับตอนประมาณสักบ่ายๆมีสะสมความชื้นก็จะมีฝนตรงเมียนมาประเทศไทยก็จะมีการสร้างเมฆชั้นกลางมาครึมๆพอ 16 นาฬิกาหรือว่า ถึงเวลาทุ่มก็จะฝนเยอะขึ้นอันนี้คือภาคเหนือภาคกลาง นะครับเป็นฝนปานกลางแล้วมีฝนหนักส่วนภาคตะวันออกภาคใต้ก็เป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับต่อมาตีหนึ่งของวันที่13คือเช้ามืดของวันจันทร์นะครับก็จะมีฝนในอีสานตอนบนนะครับภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางแล้วก็อ่าวไทยรวมทั้งด้านตะวันตกของภาคใต้ ก็คือพังงาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลเป็นฝนปานกลางและอาจจะมีหนักเป็นบางแห่งนะครับต่อมาวันจันทร์ที่13ตอน 7 โมงเช้าฝนก็เกิดในภาคใต้เพราะลมพัดปะทะเข้ามาตรงช่องแคบมะละกาอ่าวไทยภาคตะวันออกแล้วก็ชายฝั่งของกัมพูชารวมทั้งภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะครับต่อมาวันที่13นะครับวันจันทร์ช่วงบ่ายก็มีการสะสมความชื้นแล้วก็มีฝนปานกลางในภาคใต้แล้วก็ปลายแหลมยวนนะครับแต่พอตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งนะฮะตั้งแต่ 16 น.ถึง 19 ก็จะมีฝนตามตะเข็บไทยลาวแล้วก็ไทยเมียนมานะครับ ต่อมาในช่วงตีหนึ่งของวันที่14ก็จะมีฝนในตะเข็บไทยลาวภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับต่อมาวันที่14วันอังคารตอน 7 โมงเช้าก็จะมีฝนตามตะเข็บหรือรอยต่อชายฝั่งของเมียนมาแล้วก็บ้านเราภาคใต้ฝั่งตะวันตกอ่าวไทยภาคตะวันออกแล้วก็ตัวชายฝั่งของกัมพูชานะครับ ต่อมาในวันที่14ตอนบ่ายๆก็จะมีลมใต้พัดเข้ามาช่องแคบมะละกาก็มีฝนปานกลางมีหนักนะครับมีหนักหลายแห่งเลยแล้วนอกนั้นก็จะมีฝนเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าแนวของลมคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนี้อยู่ในจีนตอนใต้แล้วก็ในเกาะในอ่าวตรงนี้ตังเกียแล้วก็เวียดนามลาวก็จะมีฝนปานกลางแล้วก็มีหนักในแนวของ ในบริเวณทางเวียดนามนะครับ ต่อมาในวันที่14วันอังคารตอนทุ่มหนึ่งนะฮะลมก็เข้าที่นะฮะมีทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ก็ทำให้เกิดฝนทั้งในอ่าวไทยนะครับภาคใต้แล้วก็ภาคกลางภาคเหนือ ต่อไปในวันที่15ตอนตีหนึ่งนะครับ ก็มีฝนอยู่ในเกณฑ์ภาคกลางภาคเหนืออีสานบนแล้วก็ชายฝั่งภาคตะวันออกนะครับ ต่อมาในวันพุธที่15ตอน 7 โมงเช้าตะเข็บไทยลาวก็จะมีฝนค่อนข้างดีเลยนะครับเนื่องจากว่าแนวลมพัดสอบที่โค้งเฉือนมาจากลมตะวันออกเฉียงใต้กับตะวันตกเฉียงใต้นะครับมาบวกกันพอดีแล้วก็ตรงปลายแหลมยวนแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ ต่อมาวันที่15ตอนบ่ายนะครับ15ตอนบ่ายก็ มีฝนนะครับ เกิดขึ้นในภาคใต้ฝั่งตะวันตกแล้วก็ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยซึ่งมีการสะสมความชื้นในช่วงเวลาประมาณ 13 นาฬิกานะฮะพอกลางคืนนี่ฝนเห็นไหมฮะพอ 16 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาวันพุธที่15นี่ฝนตรึมเลยหรือฝนเยอะในภาคเหนือภาคกลางนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ส่วนวันที่16ตอนตีหนึ่งนี่ลมก็พัดแรงขึ้นเป็นลมคือลมใต้นะครับตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่อนทางใต้ก็ทำให้มีฝนตั้งแต่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกขึ้นไปถึงภาคกลางตอนกลางแล้วก็มีภาคเหนือตอนบนแล้วก็ชายฝั่งของเมียนมานะครับ ต่อมาในวันที่ 16 ตอน 7 โมงเช้าฝนก็เกิดตามชายฝั่งของกัมพูชาภาคตะวันออกแล้วก็อีสานบนนะครับมีฝนเยอะนะครับต่อมาช่วงบ่ายๆของวันพฤหัสที่ 16 ก็จะเห็นว่ามีฝนอยู่ในบริเวณทางเวียดนามในลาวแล้วก็เมียนมาเพราะด้านบนเป็นคลื่นสายลมฝ่ายตะวันตกเห็นไหมฮะด้านล่างเป็นลมพัดสอบแต่ช่วงบ่ายยังไม่มีการ ฟักตัวเพราะท้องฟ้ามันร้อนไม่มีเมฆเยอะนะครับมีเมฆยังไม่เยอะในบ้านเรานะครับ แต่พอตอนคืนทุ่มหนึ่งตั้งแต่ 16 ถึง 19 นาฬิกาของวันที่ 16 มิถุนาฝนก็เกิดเยอะเนื่องจากมีลมเฉือนเป็นลมคลื่นสายลมฝ่ายตะวันตกที่พาดผ่านภาคเหนือและอีสานบนรวมทั้งลาวด้วย ฝนด้านบนก็จะหนักตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ทั้งหมดอีสานจะน้อยเพราะลมมันพัดโค้งขึ้นไปด้านนู้นนะครับ ช่วงด้านนี้ก็ลมพัดเบาพอลมเบาก็มีฝนน้อยนะครับ ต่อมาในวันที่ 17 ตอนตีหนึ่งก็มีฝนประมาณประเทศไทยตอนบนภาคอีสานตอนบนภาคเหนือด้านตะวันออกติดกับลาวนะครับภาคกลางภาคตะวันออกนะ ต่อมาในวันที่ 17 นะครับในวันศุกร์ช่วงเช้าก็ฝนจะอยู่ทางรอยต่อระหว่างไทยลาวภาคตะวันออกมีนิดหน่อยภาคใต้ช่องแคบมะละกาก็มีนิดหน่อย นะครับแต่ว่าตรงช่องแคบมะละกามีเป็นฝนปานกลางแต่ว่าด้านเนี้ย ด้านภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยนิดหน่อยเพราะลมมันพัดมาจากทางด้านตะวันออกมากกว่านะครับ ต่อมาวันที่ 17 นะครับวันที่ 17 ตอนประมาณบ่ายๆนะครับก็เริ่มมีการสะสมความชื้นในภาคเหนือภาคตะวันออกอะไรเงี้ยนะครับและอ่าวไทย พอกลางคืนนี้ก็ตกแรงขึ้นเป็นฝนปานกลางมีหนักเป็นบางแห่งในวันที่ 17 ช่วงค่ำนะวันศุกร์นะครับ ต่อมาวันที่ 17 หรือ 18 นะฮะตอนตีหนึ่งก็จะมีฝนตามตะเข็บ ไทยเมียนมาแล้วก็ไทยลาวนะครับ ต่อมาวันที่ 18 ตอน 7 โมงเช้าก็มีฝนทางภาคเหนือแล้วก็อีสานบนนะครับอ่าวไทย ด้านตะวันตกของชายฝั่งของเมียนมาแล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกด้วยนะครับ ตอนบ่ายของวันที่ 18 วันเสาร์นะครับก็จะมีฝนในช่องแคบมะละกาอ่าวไทยแล้วก็ประเทศไทยตอนบนก็มีเมฆครึ้มๆฝนยังไม่เยอะนะครับ แต่พอตอนประมาณวันที่ 18 วันเสาร์ตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ 16 นาฬิกาถึง 19 เนี่ยฝนก็จะเยอะขึ้นมาโดยเฉพาะประเทศไทยตอนบนคือภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานก็มีบ้างแต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ ต่อมาวันที่ 19 ตอนตีหนึ่งนะฮะก็จะมีฝนน้อยลงเพราะลมเริ่มเบาซ้ายมือนะฮะถ้าลมพัดแรงจะมีเหลืองๆแต่ถ้าลมเบาจะลูกศรสั้นๆนะครับก็จะมีฝนบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับส่วนใหญ่อยู่ทางตะเข็บไทยลาว แล้วก็ในอ่าวไทยตกในน้ำมากกว่าบนแผ่นดินนะครับ ภาพสุดท้ายก็คือวันที่ 19 ตอน 7 โมงเช้านะครับก็จะมีฝนน้อยลงแต่ไม่ได้ทิ้งช่วงนะครับอันนี้เป็นลักษณะของลมที่เปลี่ยนทิศ เราเห็นว่าถ้าลมพัดเบาซ้ายมือลูกศรสั้นลงก็คือลมพัดเบา ด้านรับลมนะอย่างเช่นภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ยังมีฝนได้ภาคตะวันออกก็มีฝนได้ นะครับตะเข็บไทยลาวก็มีฝนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพของฝนที่ตกหนักตกค่อยตกหนักคือสลับกันในช่วงแรกดังนั้นเราเชื่อว่าบ้านเมืองเราก็จะรับมือกับ ฤดูฝนนี้ได้ ซึ่งจะมีฝนตลอดนะครับ ไม่ได้มีทิ้งแบบหายไปเลย แต่ว่ามีตกตกหยุดหยุดตามสภาวะของที่ผมเคยบอกเสมอว่าเป็นตำแหน่ง หรือว่าองศาของลมที่ทำมุมกับประเทศไทยนั่นเองนะครับ ยังไงก็ ติดตามนะครับ แล้วก็ศึกษาแล้วก็ลองจดบันทึก แล้วก็ลองใช้ในการ วิเคราะห์ลมฟ้าอากาศในของบ้านแต่ละบ้านนะฮะหรือว่าแต่ละคนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆกัน เพื่อจะหาข้อเท็จจริงว่าการเปลี่ยนแปลงของฝนเนี่ยมันเกิดมาจากตัวเรา หรือว่าธรรมชาติตัวเราก็หมายถึงว่าการสร้างบ้านแปลงเมืองที่ไม่ได้ดูหน้าดูหลัง ไม่ได้ดูเขาดูเราอะนะฮะ ก้มหน้าก้มตาทำอย่างที่เราชอบทำแล้วเวลาที่ธรรมชาติมาโต้ตอบ ก็เพราะว่าการกระทำของเราก็จะมีผลนะฮะอย่างที่เขาบอกว่าเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงเดือน ดาวหรือถึงดวงดาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มาจากการที่เราไม่เข้าใจพฤติกรรมของธรรมชาติ ก็ลองต้องศึกษากันไปนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะต้อง จบรายการเร็วนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวจะมี คนมาดูงาน ซึ่งผมได้รับมอบหมายจากกรมให้เป็นผู้แทนเป็นประธานของกรมที่จะไปต้อนรับแขกก็คือทางสถานทูต ฝรั่งเศสนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะต้องไปว่า ภาษาอังกฤษนั่นแหละฮะคงไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าก็เจอกันใหม่ในรอบต่อๆไปนะฮะช่วงนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะแล้วมันก็เลยทำให้กลางคืน ซึ่งจะมีรายการพิเศษก็คือการอธิบายปรากฏการณ์ climate change หรือว่า global warming นะครับ เป็นภาษาง่ายๆเนี่ยบางวันก็พูดบรรยาย บางวันก็เงียบไปนะครับ แต่ผมก็จะทำการโพสต์ให้เห็นแบบอาจจะดูย้อนหลังอะไรเงี้ยไม่เป็นไรนะครับ ก็จะทำเป็นตอนๆ ตอนนี้ได้ 3 ตอนแล้ว นะฮะสามารถเข้ามาดูได้ในแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นนะฮะดูในนี้แหละง่ายๆ เราไม่ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ทำเป็นตอนสั้นนะมีความยาวครึ่งชั่วโมงถึงก็อาจจะเยอะหน่อยนะครับ หมายความว่าพูดชั่วโมงหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่พูดเยอะเพราะมันดึกเดี๋ยวคนก็ง่วงนอนนะครับ ก็จะพยายามใช้เวลาให้มันน้อยลงนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้มี 3 ตอนแล้วผมตัดต่อเอาเฉพาะตอนพูดละ นี่ก็จะเป็นเว็บไซต์เป็น Facebook ของผมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะครับ เป็นพอดแคสต์ก็มีเพราะเป็นนโยบายของท่านอธิบดี อยากจะให้ลองทำพอดแคสต์ก็ทำไปแล้ว ก็มีคนเข้ามาพอสมควรนะครับ มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่แบบไม่มีภาพประกอบ แต่งานอุตุเป็นงานที่ยากนะครับ มันก็ต้องมีภาพประกอบจะดีกว่า เดี๋ยวให้ดูภาพว่าหน้าตาของการบรรยายเนี่ยจะเป็นอย่างไร เราจะพยายาม นะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรอแป๊บหนึ่งนะครับผมก็ ตัดต่อแล้วมาลงใหม่นะครับ เนี่ยภาพอันนี้ก็คือตอนที่2นะฮะ จะมีเป็นตอนๆอย่างเงี้ยนะฮะ จะขึ้นอย่างเงี้ยแล้ว อันนี้ตอนที่2นะฮะ แล้วก็จะมี ตอนที่ 3 มันจะมีตอนที่ 1 2 3 ตอนนี้มี 3 ตอนนะฮะอันนี้คือตอนที่3นะล่าสุด แต่ต่อไปจะเป็นตอนที่4นะครับแล้วก็ติดตามมาเพราะว่าเราจะให้ความรู้แบบง่ายๆสบายๆหูแล้วก็หลับฝันดีนะครับไม่อยากให้เครียดเพราะว่าแต่ความรู้ต้องมีนะครับเพื่อที่เราจะมีความเข้มแข็ง กับสิ่งที่เรากำลังจะเผชิญอยู่ถ้าเรามีความรู้ไม่เยอะเมื่อมีใครพูดอะไรที่เป็น fake ก็คือปลอมนะฮะ fake news ก็คือข่าวปลอม เราก็จะตื่นตกใจจริงเอออย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าเราได้รับความรู้เราก็จะโอ้โหมันหลอกกันนี่หว่าอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะทำให้เราไม่เครียดเมื่อชีวิตไม่เครียดมันก็เดินไปได้นะฮะประกอบอาชีพไม่ต้องโดนใครหลอก วันนี้ก็คือหลักการที่ทางผู้ใหญ่ได้มอบหมายแล้วก็เป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งของผมในการให้ความรู้กับประชาชน โดยใช้ภาษาง่ายๆแล้วก็เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศโลกซึ่งเป็นสิ่งที่เราชาวโลกเขาภาษาอังกฤษคือมอนิเตอร์ก็คือศึกษาการเปลี่ยนแปลงศึกษาวิเคราะห์ แล้วก็มีมาตรวัดด้วยนะครับว่าตอนนี้ถือสภาวะไหนแล้วอะไรยังไงแล้วมีผลกระทบต่อบ้านเราไหม ผมพูดได้เลยว่ากระทบน้อยมากเพราะประเทศไทยอยู่ชัยภูมิที่ตั้งที่ดี นะครับแค่เราไม่ทำร้ายประเทศเราเราดูแลธรรมชาติอนุรักษ์ไว้ส่งเสริมไว้เนี่ยเราก็อยู่กันชั่วนาตาปีแล้วนะครับ เราไม่ได้เป็นเหมือนประเทศอื่นที่หนาวสุดชีวิตหรือว่าหนาวแบบมากๆเลยหรือว่าร้อนเหมือนประเทศอินเดียบังคลาเทศอะไรเงี้ยประเทศไทยร้อนมากๆฝนก็มาเพราะว่าอัตราการลอยตัวของอากาศเมื่ออากาศร้อนมากๆนะมันก็จะยกตัวทำให้อากาศข้างเคียงมาแทนที่ฝนก็จะมาในไม่ช้า นะครับนอกจากเรา ไปทำอะไรที่มันผิดผีนะครับก็คือไปทำให้อากาศร้อนจนไม่สามารถสร้างเมฆได้ อันนั้นก็โทษใครไม่ได้แล้วต้องโทษตัวเองว่าเราไม่รักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีเพียงพอ ทำให้เกิดความสูญเสียในเรื่องของสมดุลธรรมชาตินั่นเองนะครับ ก็เจอกันใหม่ในรอบต่อๆไปรอบนี้นะฮะสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจนดลบันดาลนะครับให้แฟนคลับทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่ง